สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพาทำเมนู ที่ยากที่สุดนะคะ เมนูผักหวานผัดไข่ค่ะ นี่ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันร้อนแล้วแหละ เสร็จแล้วก็ใส่จริงๆใส่กระเทียมโอ้โหนี่เมนูที่ยากยากมากเลย ขั้นตอนยังงงเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัด เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป โอ้ยยากมากเลยโอ้โหการตอกไข่ก็แบบสุดแสนจะแบบ professional ไข่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไข่ คนไป คนไปให้สุกนะคะ โอ้ยากมาก นี่นะคะ ผักหวาน เด็ดยอดไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป โอ้ยสดสด สดสดนะคะ เครื่องปรุงก็โอ้โห เยอะมากนะคะ สิ่งที่ต้องใส่ นี่แฮคนให้สุกนะคะ สุกแบบพอลวกๆนั่นแหละ กำลังอร่อยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อ้าว เรียบร้อย อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา <laughs>